สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง Atomos CH นะฮะ วันนี้เราจะมาทำหาเมลทันกันนะฮะเมลทันตัวไหน เมลทันตัวไหนเดี๋ยวผมให้ดู เผื่อแบบผู้เล่นใหม่มายังไม่รู้นะ นี่ฮะเมลทันจะเป็นตัวนี้ มันเป็นโปเกมอน มายานะครับอันนี้ ก็เทพนั่นแหละฮะแต่ว่ามันต้องเผาเหล็กการที่ได้คือเราต้องเผาเหล็ก แล้วดึงออกมาเดี๋ยวมันจะสุ่มเกิดให้นะแต่มันเกิดยากมากเลยนะทุกคน แป๊บนึงนะ เนี่ยผมไปขุดเหล็กมาละ64ประมาณ64กองได้มั้งที่ผมนั่งขุดมาใช้เวลานานอยู่นะ แล้วก็ฐาน ก็จะเป็นบล็อกฐานแต่ว่าผมเอาเนี่ย ไปใส่เรียบร้อยละ นี่ไงเห็นปะ ไปใส่ทุกอันแล้ว นี่ไง เหลือแค่ผมเอาอันนี้นี่เอานี้ไปใส่ เอาหินไปใส่แล้วก็ วิธีการดึง ก็คือเราต้องดึงทีละอัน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 ไปเรื่อยฮะจนกว่าจะครบ นี่นะฮะ ก็จะครบ เดี๋ยว แป๊บนึงนะผมขอดูหน่อยมีเหล็กอยู่อย่างนี้อยู่อ๋อออกซิเดียม เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ใส่ถ่านเลยนะ
มีลูกสมุน
ปอนเอาเหล็กใส่เลยเลือกเอาเหล็กใส่เลย
ได้ครับ
มันต้องใส่ไงวะ
มันเปิดกรอบไปได้
ใส่ <laughs> ไม่ได้ยัดใส่โพดิไอโพมันนั่นโพไว้
เป็นคนเดินแล้วกัน
คือไงวะ ต้องรอให้เสร็จหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะ
พี่ก็อัดตอนใส่ไปด้วย
เอ๊ะ พี่อัดอยู่เลยตอนนี้ อัดตอนใส่ด้วย เดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจกันอุ้ยทิ้งบล็อกซะ ใส่ไวจังวะ อ๋อกดชิป
พี่ปิดแชท
ฮะ
พี่ปิดแชทโลก อันนี้แม่งกำลังเดือด
ทำไมวะ
กำลังเดือดกำลังหาเรื่องกันอยู่
<laughs> ใครหาเรื่องใคร
เนี่ยไอ้เนี่ยแหละที่มีเรื่องกันปอน
อ๋อ
ไอ้คนอวดดี ไอ้ปากดี
เด็กมันแซบเด็กมันแซบ สมัยนี้เด็กมันแซบนะฮะ รอนานปะกว่าจะเสร็จกองหนึ่งอะ
โอ้ย
อุ้ย
รอลากขึ้น
<laughs> มันจะออกเปล่าถ้าออกก็แจกอะ ออกสักสองตัวแจกเลยแหละ
อ๋อ
อืม หมดแล้วเหรอ
อีกนิดพี่
อ่ะหมดแล้วนี่ของพี่หมดแล้วอ่ะ
อยู่ที่ผมหมดละ
อ๋อเหรอ มันต้อง64เป็นเศษได้ปะเอาเศษยัดได้ปะ
ได้พี่
ของพี่มีเศษเนี่ยเศษ22อ่ะ
แต่ใส่เบอร์ที่เหลือ
หมดแล้วเราพี่ขุดมา64กองไง
แค่นี้ก็พอแล้วพี่ มากับดวงบอกมาเลย
เดี๋ยวก็ตัดไปตอน นะครับตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่64กอง ต่อไปเราก็จะมา ดึงเหล็กนะฮะ ดึงไงวะปอนทีละกองเหรอ
ทีละกองเลยครับพี่ ลองเลย
ดึงเลยนะ
ไปลองดึง ว่าพี่จะมากับดวงหรือเปล่า
อ่ะแล้วไงต่อ แล้วก็ดึงอีก
อ่ะดึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยพี่
โอเค เต็มตัวซะมั้ง จะมาไหมเนี่ย วัดดวง ไม่มานี่แห้งนะ
เงียบเลย เงียบกริบ
จะมาไหม ไม่มาฮาเลยนะคนเนี้ย ปอนมาดึงแทนพี่หน่อยดิ ของพี่เต็มว่ะ
จะว่าจะดวงผมใช่ปะ
อ่า เฮ้ยไม่ออกจริง
มาลองตามผมดู
ออกปะ ออกไหม แล้วพี่ไปดึงฝั่งนี้ ดึงออกไหมเอ้ยยังไม่ออกฮาเลย ออกไม่ออก
ดูเงียบ
ออกไม่ออกเยี่ยม
ๆลอง ช้าๆดู
ออกมันจะขึ้นยังไง
มันจะ ออกมาเป็นตัวเลยพี่
อ๋อ อือหือไม่ออกว่ะดูแล้วอ่ะ
เงียบกริบ
ไม่ออกว่ะเยี่ยมเก็บเลย
60กองแล้วเงียบกริบ
ตั้งกี่กองนี่ ไม่ออกจริงอะเนี่ย เฮ้ยไม่ออกว่ะ ก็เยี่ยดูดิไม่ออกอ่ะ
ใส่คลิปไหนเนี่ย
หมดแล้วไม่ออกสักตัวเลย จบแล้ว
จบแล้ว
สรุปนะฮะไม่ออกนะครับ โหยากเกิน ไม่ออกสักตัวเลยว่าสัตว์เตรียมเอ็มวันรอ มาซ่อนอยู่หลังกล่องเปล่าวะ มันไม่ออกจริงเหรอวะ ต้องกี่กองวะเนี่ย
ลองหาดูก่อน แต่แถวนี้ไม่มีเลยนะ
มันจะเกิดรอบไหนรอบแถวนี้หรือว่าไง
ใช่พี่มันจะเกิดแถวนั้นแหละแถวเตา
สรุปว่าไม่ออก
ไม่ ไม่มีแล้วว่ะ
ไม่มี
ผมว่าฮวงจุ้ยไม่ดีพี่เชื่อผม
สรุปนะครับทุกคนไม่ออกนะฮะ เสียดายขุดมาตั้งนาน
เรารอบไป
อุตส่าห์ติดป้ายนี้ให้กำลังใจตัวเองเนี่ย ไม่ออกนะครับทุกคน วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ไม่ออกว่ะ